แต่ละชิ้นนะคะ ก็มีหมายเลขและการบอกค่ะ นี่นะคะ ขนาดค่ะ ข้างในจะเป็นใยนะคะ เป็นโฟมค่ะ โฟมแผ่นสี่เหลี่ยมค่ะ บอกไว้ข้างต้นแล้วนะคะ โฟมก็ประมาณ 8 ค่ะ ประมาณ 8 กว้าง 8 สูง 10.5 ค่ะ ก็เผื่อๆก็ประมาณ 9 ค่ะ แล้วก็ถ้า 8 นี่ก็ความสูงความกว้างก็ประมาณ สัก 6 สัก 7 ค่ะ ไว้ประมาณสัก 2 เซนค่ะ เพราะว่าไว้ทั้งซ้ายแล้วก็ไว้ทั้งขวาค่ะ เพื่อการเย็บค่ะ ในการขีดนะคะ ใช้ปากกาค่ะ แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็การเย็บนี่ก็คือเย็บรวมเลยค่ะ เย็บแบบเย็บขอบแล้วก็เย็บรวม แล้วก็เย็บข้างบนจะเป็นการเย็บที่ประณีตนิดนึงค่ะ มันจะเป็นแบบเรื่อยๆอะค่ะ เป็นคลื่นค่ะ เป็นคลื่นเส้นเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ทั้งผ้าปูที่นอนได้ค่ะ แล้วก็ความกว้างนะคะ ใส่กระเป๋าใส่อะไรได้ด้วยค่ะ ใส่ได้เยอะอยู่นะคะ ใส่ผ้านวมค่ะ ผ้านวมผ้าห่มค่ะ นี่นะคะ ความใหญ่ความกว้างของมันก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ เท่ากับปลายนิ้วเลยค่ะ